อ่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนเนี่ยอันนี้
สวัสดีจ้า
เรื่องในงานอะไร
แม่ออพ่อเปียกงานปีใหม่
เย้
อ่า
สวัสดีค่ะ
นะกว่าจะได้เฉลิมฉลองกันนี่ใช้เวลานานเอาดูแมวดูแมว แมวกลัวแล้วนี่ดูซิตอนนี้จะให้เล่นเกมกัน
<laughs>
นี่เห็นอุปกรณ์ไหม มีเตาหลิว
เกมอะไรวะ
มีถาด
โอ้ยไม่เล่นแล้วเว้ย
เอา
มันเข้ากันยังไงเนี่ยฮะ
เอ อ
เออ
ฮะ
เอาไหม
ตะหลิวไก่เนี่ยมันเข้ากันยังไงเนี่ย
อันดับแรก
อ่ะ
เธอ
ใ
ดูด้วยนะ
ห้ดูก่อนตอนนี้มีเตาหลิวทำอะไร
หืม
เป็นเกมชิงเงินรางวัล
ตะหลิวเหรอ
ดูมีอุปกรณ์ มีเตาหลิว
โอ้ตะหลิวนี่พ่อไม่ขุดดินปลูกผักแล้ว
โอเค อันดับแรกนะเดี๋ยวบอกเกมให้นะเดี๋ยวให้แอนถือให้ก่อน
อ่า อ่า อ่า
โอเค
นี่นะเกมคือเดี๋ยวเราจะเอาเงินนี่ เงินนี่วางใครตักได้เท่าไหร่เอาไปเลย
เออ
นี่วางให้
เออเออเออี่
น วางไว้อย่างนี้
เออ
ใครตักได้เท่าไหร่เอาไปเลยภายในเวลา1 นาที
โอ้โห
โอเคนะเดี๋ยวลองซ้อมก่อนสมมติอย่างนี้แม่มาถึงแม่ช้อนชึบ
เออ
แม่ก็
โอ้โห
ชึบ อย่างนี้แม่ก็ได้ตังค์เลย
มันก็หมดเลยดิ
มันง่ายไป
เออมันง่ายไป
เดี๋ยวลองดูมันง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวลองดูมาแต่อันดับแรกต้องมาโอนให้ออกก่อนว่าใครจะได้เริ่มเล่นคนแรกมีคนเล่น3คนมาแอนเข้ามา
เออ อ่ะอ่ะ อ่ะ
ไม่เอาขวดเบียร์
มาเร็วแอนมาด้วยโอนให้ออกกัน3คน
ไม่เอาเล่นเลย
ไม่ได้โอนให้ออก3คนใครได้เริ่มคนแรกโชคดีเลยนะมีโอกาสได้ก่อนเลยนะ
มา
โอนให้ออกโอนน้อยออก้
โอ ชิค
อุ้ยแอนคนแรก เอาแม่ปล่อยยิงฉุบกับพ่อใครได้เล่นคนสุดท้าย
อาชิค
โอ้โห
แม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แม่คนสุดท้าย
พ่อเสียสลายแม่เอาใหม่
เอาไหมแม่เอาไหม
พ่อเสียสลายแม่เอาชิค
โอ้โห
เออพ่อเสียสลายให้
โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มคนแรกที่แอนก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราทำการผูกตาก่อน แม่ผูกตาให้แอนหน่อยให้แอนผูกเองก็ได้
นี่ได้
ให้ไม่เห็นนะ อันนี้ทับพี เดี๋ยวนี่ถือนี่ถือเองด้วย
ไม่ถือดิเอาไว้เออถือ
ไม่ ถือไม่ได้แล้วกระจายกระจาย
เริ่มตัก
เดี๋ยวก่อน
ยุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งพ่อมึงอ่ะยุ่งนั่งเลย
เดี๋ยวก่อน พ่ออย่ายุ่งนี่
ได้
แอนเริ่ม
ไหนแล้วได้แล้วน่ะ
ดิ1 นาทีนะตอนนี้3เริ่มที่เลข06
ตายหา
อุ้ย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  เอาเร็วเร็วเร็ว
ไม่อันนี้วางได้ปะล่ะ มือเดียวใช่ปะ
มือเดียวโอ้โหโอ้เต็มเต็มเต็มเร็วโอ้ยแอนเร็ว แอนไปทางด้านซ้ายหน่อยด้านนี้ไม่มีแล้วด้านซ้ายหน่อย
เดี๋ยวดิเอาดิ ซ้ายซ้ายนี่ไง
ขวาขวาขวางั้นขวา ขวามีแบงค์ใหญ่อยู่เร็วดิ
ไม่ได้เลยอ่ะ
เร็วเร็ว เอาอีกได้เอ้ยจะเกือบแล้วเร็วเร็วเร็วเอ้
ได้แล้วแม่
พอละพอ
หมดเวลา ดูได้เท่าไหร่
ไป
เปิดตาเปิดตา
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวคนสลับ
มันเข้าใจทำอ่ะมันใส่ก็ล่วงหมดเลยค่ะ
เฮ้ย
ได้100 บาทเอาแล้วเห็นไหมบอกแล้วไม่ง่ายไม่ง่ายต่อไป
นี่ไงมันใส่
ใครต่อไปเป็น
ตกลงไปข้างล่าง
ต่อไปเป็นตาแม่ตาแม่
ตาแม่
อ่ะแล้วไปเก็บประตูไหมอ่ะ
ตา
พ่อคนสุดท้ายพ่อไม่เล่นนะพ่อเหมาหมดนะ
ไม่ได้
เออได้
เราจะให้สลับไปเรื่อยๆจนเนี่ยมา ให้โอกาส2 ครั้งนะแม่มา
อันนี้เก็บก่อน
แอนใส่ตาก็แม่ไปก่อนเลย เห็นไหมกี่นิ้ว กี่นิ้ว
ไม่เห็นหรอกจะบ้า
กี่นิ้วต่อมา
สองนิ้วสองนิ้ว
กี่นิ้ว โอ้โหรู้อีกตายแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะยังไม่เห็นเลย
ให้แม่ถือ
อันนี้ อาวุธ
เริ่มนะจับเวลานะตอนนี้เข็มอยู่ที่เลข2เริ่ม
โคตรง่ายเลยเนี่ย
โอ้โหได้แบงค์ใหญ่ไปแล้ว
เฮ้ยเราไม่เรา
โอ้มันลื่นอ่ะเกณฑ์แล้วมันจะเอายังไงเนี่ย โอ้ตายหาเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งลองดิอย่ารีบวางดิวางเออ
โอ้ยได้อยู่แล้วนะ เอ้ย
มันได้หรือไม่ได้เนี่ย
เออ
เอาปาดดูเนี่ย
เร็วเร็วเร็วจะครบ1 นาทีละ
ยกสูงๆดิเออ
เออ
อย่าไปวางพื้นดิ
โอ้ยโอ้ยได้ละเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเออ
เฮ้ยแม่ช้อนแม่ช้อน
แม่โกงเหรอแม่โกงเหรอ
อะไรวะ
เร็วเหลือ10 วิสุดท้าย
เอา
10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้ายโอ้ยโอ้ยหมดเวลาโอ
ไม่เล่นอะไรแม่กวาด
้ย
แม่กวาดอย่างเดียวเลย
ไม่มันไม่ได้จะเอาอะไรเนี่ย
โอ้โหดูแม่ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย
อะไร
แม่กวาดอย่างเดียวเลยอ่ะ
เอาก็มันไม่ได้ดูเด็กมันตักดูเด็ก
โอ้ยแบงค์ใหญ่ยังไม่ออกนะแบงค์ใหญ่ยังไม่ออกนะ
แบงค์ใหญ่ยังไม่ออกนะ
ได้แล้ว
ไม่ได้ โอเคเป็นตาพ่อแล้วนะครับ
โอ้ย
นี่แม่ได้ไปแล้ว 700
หันไม่ออกเลยว่ะ
แม่ผูกตาพ่อเร็ว
ถ้ากวาดเนี่ยพ่อหมดเลยนะ
ห้ามกวาดนะต้องตักขึ้นอย่างเดียวนะ
อืม
แม่ผูกตาพ่อเลย
พ่อเล็งแบงค์ใหญ่อยู่
เดี๋ยวก่อนเล็งเหรอเล็งเหรอตาย
โอ้แบงค์ใหญ่ยังไม่ออกเลยอ่ะโอ้
เอ้ยเอ้ยนะ เริ่มแม่ โอ้ยต้องแบบพ่อแม่ต้องทำแบบพ่อเห็นไหม เห็นไหมต้องทำแบบนี้ ทำแบบนี้ นั่นแหละเอ้ยเฉียดไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ย อะไร
กระทะหน่อย
เออ
โอ้ มานะไม่เล่นอ่ะ
อ่ะ เออ เออ เออแอนต้องดูเป็นตัวอย่างนะ
ได้หน่อย
เข้าใจไหมอีก10 วิสุดท้าย
เออกวาดอ่ะ
10 วิแล้ว 9
อ่า อ่า
8 เออโอ้โห
หมดยังไม่ได้สักใบเลย
หมดแล้วหมดแล้วคือหมดเวลา
คนใหญ่เลยกู
อ่ะเกมที่สอง
มาเหลืออีกตาหนึ่งเอามาเริ่มที่แอนอีกรอบหนึ่ง
มาเอาเกมเหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมมีเกมเดียว
เดี๋ยวจะไปเล่นกับป้าตรงไว้
เออพี่ไผ่กับพี่เอี้ยงอ่ะโคตรฮาเลย
เออเอาไปเลย
มาแอนตาแอนเห็นเทคนิคพอแล้วเนอะอย่าทำตาม
ไม่ได้เลย
แล้วมัดพ่อฉันแน่นผมไม่เห็นเลย
แม่ทำเหมือนแม่กวาดเลยกวาดใส่โอ้โหเรานี่นะ
แหม อันนี้เตาหลิวลูก
อ่ะ
สลับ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 
อ่า โอเคเรียบร้อย
หาแล้วหยิบมาเนี่ย
เริ่มได้
มันตก
เลขเดี๋ยวแม่ก็ไปเก็บให้เริ่มเลข10
เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ความ
ความแอนมันความอยู่
อ่า
เอ้ยได้โอ้ยโอ้ย
ได้แล้วเว้ย
ยังยังยัง
โอ้ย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 
มันไม่เข้าอ่ะ
อีกอัน
มันไม่เข้าอ่ะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหาแล้ว
ซ้ายซ้ายและ
ซ้ายอีก
หน้าหน่อยหน้าหน่อย
ไม่ได้
หน้าหน่อย
ไม่ได้
อีกหน่อยนึง
เร็ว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 อุ้ยแบงค์ใหญ่ด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย
อีกหน่อยนึง
นิดเดียวนิดเดียว
ซ้ายหาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยได้เฮ้ยได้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 
เอาแล้ว ได้แล้วอีกใบหนึ่ง
ไม่ได้
อีกใบหนึ่ง
โอ้ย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 เอา เอาออกทำไม มันได้แล้ว เมื่อกี้โอ้โหจะเข้าแล้วโอ้ย
ไม่ได้เว้ย
โอ้ย
เอาเร็วอีกนิดนึง
โอ้ย
อีกนิดนึง
เสียดายแทนโอ้
ได้ไปโอ้ยตั้งตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งตั้ง
ย
ตั้ง
ตั้งตั้งโอ้
ไม่ได้วะ
ย ตั้งแล้วเร็ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ย
ย
อีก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 
โอ้ไม่ได้อ่ะ
โอ้โห หมดเวลาโอเคต่อไปเป็นตาแม่รอบสองนะครับ
เดี๋ยวพ่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวพ่อเป็นกำลังใจให้
จับเวลา
อะไรนะ
จับเวลาเริ่ม
โอ้แบงค์ใหญ่ยังไม่ออกแบงค์ใหญ่ยังไม่ออก
แม่ออสู้สู้โอ้ยได้แล้วแม่ออสู้สู้
เอ้ยโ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 อ้ย
แม่ออได้แล้ว
อย่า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 เอ้ย
ไม่ช้อนไม่ช้อนไม่
แม่ออได้
เอ้
ช้อน
แล้วแม่ออได้
ย เอ้ย
ได้แล้วแม่ออได้แล้ว
เอ้ย
สู้แม่ออสู้สู้
เอ้ย
เฮ้ยเข้าแล้วเออ
สู้สู้
ไหนอ่ะ
เออเออ
สู้
ไม่มีสักแบงค์
เออ
สู้สู้สู้เอาหนูได้แค่นี้ไม่มี
เลย
โอ้ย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 เอ้ย
มองเห็นเหรอ
จะเอาให้ได้เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วมองเห็นปะวะ
มองไม่เห็น
เออแปลกนะโอ้ยได้แบงค์พันแล้วเว้ยโอ้โห อีกฝั่งหนึ่งแม่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแม่
มึงหา มึงหาอยู่มุมเดียวเนี่ย
เอออีกฝั่งเอออีกฝั่งอีกฝั่ง
มึงหาอยู่มุมเดียวเนี่ย
มันหาอยู่มุมเดียว
เออโอ้ย
รู้ด้วยรู้ด้วยรู้ด้วย
หมดเวลา โอ้โห
แม่กี่นิ้ว แม่กี่นิ้ว
สองนิ้ว
โอ้
ถูกด้วย
โกง
มองไม่เห็น
ผูกตาเองวะเนี่ยเอาแล้วรู้ได้ลูกอยู่ทางนี้ดูหันถูกด้วยดูดิ
แล้วจะรู้ได้ไงจะโกหกทำไมล่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวพ่อเอง ฝับ
เดี๋ยวไงเป็นไงต้องมีทริค
เฮ้ยไม่ใช่โดนลูกตาเลยพี่
แอะ โอ้โห โอ้ย
ยิ้ม
เออ
ถ้าพ่อไม่ยิ้มก็ไม่อะไรนะ
ตายแล้วโอ้ย
พ่อนี้หานะแม่ยังไม่นั่นเลยแม่ยังไม่ โกหกเลยอย่า
ร้ายจริงๆเริ่ม1 2 3
เอ๊ะ อะไรนะ
จับเวลา
เวลา
1 นาที โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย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  โอ้ย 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 โอ้ยเหลืออีก5 วิสุดท้ายโอ้ ผัดข้าวปะเนี่ย
เราฟังเสียงไงว่าเจอแบงค์ไม่เจอแบงค์
หมดเวลา
ได้เลย
โอ้ย
นี่ถ้าอย่างงี้คนไม่มีเนี่ยอย่างงี้เสียงเนี่ยเล็กอย่างเงี้ยเออเสียงมันต่างกัน
1,000 บาท มารอบสุดท้ายแล้ว
โอ้ไม่เอาแล้ว
พอแล้วปิดคลิปได้แล้ว
เอาพอแม่แล้ว
โอเคตอนนี้เหลือตังค์อยู่ 1,300 บาทนะครับผม
อืม
เดี๋ยวจะให้ทำการ หลับตาและหยิบเกตโคละใบ
เออ
มาเริ่มที่แอนก่อน
โอ้ยแก
เออเอาอะไรลูกจะถึงร้านเฉยๆ โอ้โหพ่อ
แม่ถือให้นะแม่ถือกล้องอัดคลิปให้
ไง
นี่ถือแค่นี้แหละให้แอนหยิบ
ยังดีนะพ่อได้ตั้งใบหนึ่ง
ปิดปิด ปิด
หันหลังหยิบด้านหลังเออหยิบด้านหลัง
ปิดนะคะปิดนะคะ หันหลังหยิบโอเค
หยิบมาใบหนึ่ง
แล้วไม่หันหลังหยิบ
เอาไว้ไหน
เลือกเลยนะ
หยิบมา
หยิบเลยหยิบ
อ่ะ 1 2 3หยิบมา โอ้โหดวงมันได้จริงว่ะ ดวงมันได้ อะ แบงค์อื่นมันไม่เอาเลย มันเอาแต่แบงค์ร้อยว่ะ มาแม่มาแม่บ้างมา
เฮ้ย
ปิดปิด
ภูมิใจ
มันกดพอร์ตไม่ได้เนาะ
แม่ใส่ ไม่ต้องผูกหรอกเพราะมันหันหลัง
อ่า
มาแม่หยิบเลย
เอายัง
เอาเลยหนึ่งสองสาม
ไหนอ่ะ
นี่ไง
แกจะแกล้งแม่
ไม่ได้แกล้ง
โอ้ สองใบ มีสองใบอ่ะพ่ออ่ะ
ไม่เราเป็นคนที่ขายของนะ ทุกวันทุกวัน การสัมผัสเงินเนี่ยเราต้องรู้
ไม่หนูไม่ได้สัมผัสไงพ่อหนูหยิบแบบปึ๊บแล้วก็หยิบเลยไง
ใช่
อ่ะ
ฉันเอาใหม่
ไม่ได้มา
ตายแล้ว
พ่อเนี่ยโอกาสได้สูง
อืมได้
อ่ะ
สอง
พ่อจับ
สองสองในสาม
อ่ะเอาไว้ไหน เอาไว้ไหน
โอ้โหพ่อ
โอ้ยพ่อนี่แบบว่าจับสัมผัสนี่ว่าเนี่ย
อ่ะ
นี่เราต้องสัมผัส
ไม่ ตอนนี้เหลือ2แบงค์สุดท้ายเหลือแค่แอนกับแม่ ใครจะได้100หรือ500 บาทมาลุ้นกัน
เออต้องมาเยอะ
มาเดี๋ยวให้แม่แอนก่อน
เสียง
ให้แม่ก่อนนะให้แม่ก่อนนะ
แม่
เสียงแบงค์ร้อยมันจะดังเลย
แม่จับเลยนะ ไม่ต้องสัมผัสกับพ่อนะ เลือกเอาเลยนะ หยิบแล้วดึงไปเลยนะ โอเคนะ เริ่มหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวใจเย็น
ไม่ได้ สัมผัสอย่างนี้ไม่ได้ สัมผัสเลยอย่างนี้เลย
แม่ฟังเสียงแม่ฟังเสียงแม่ฟังเสียง
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่กล่องแล้วหลับตาเอ้ยไม่ใช่ชี้ว่าอันไหนไหนเอาดีกว่าไหมไม่ต้องสัมผัส
งั้นหลับตาสองคนเลยให้เลือกซ้ายกับขวา ซ้ายก็คือซ้ายมือของตัวเองนะ กับขวามือตัวเองนะ
เออ
แม่เอาซ้ายหรือเอาขวา
เอาซ้าย
แอนก็ต้องเอา หันกลับมาดู
อ้าวแอบแล้ว พ่อนี่อะไรเนี่ย
แอนเอาไป แม่เอาไป
ได้แบงค์
เอ
ระวังแตกนี่ไงเต็มเลยเนี่ย
โอเค ปิดคลิปก่อน
เปียง
มาได้แบงค์ร้อย
โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เย้